พอถึงสิ้นปีทีไร คนที่ได้ขึ้นเงินเดือน ได้เลื่อนตำแหน่ง ไม่เคยมีชื่อกูเลย ไม่เคยเลย ไม่เคยเลยสักครั้ง ไม่พอ กูยังโดนหัวหน้าที่มีอายุเด็กกว่ากู ชี้หน้าด่าอย่างกระทาสทุกวันด่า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  ไม่พอ ทำไม มึงก็นอนไม่หลับเหมือนกันเหรอ มึงคงหิวจนนอนไม่หลับสินะ บางทีเราเกิดเป็นยุงก็ดีเหมือนกันเนาะ พอหิว ก็ออกไปดูดเลือดกินนิดๆหน่อยๆกินเสร็จก็กลับมานอน อยากบินไปไหนก็ได้ ไม่ต้องกังวลอะไรสักอย่าง ถูกต้องไหม อ้าว นิ่งทำไม ทำไมมึงไม่ตอบกูล่ะ มึงโกรธกูงั้นเหรอ อ๋ออ๋อกูรู้ละ ยุงที่โดนตบบนกำแพงบ้านกู คงเป็นเมียมึงที่โดนเมียกูตบสินะ แต่มึงจะหาเรื่องไปหาเรื่องเขานะอย่ามาหากู เฮ้ย แต่กูจะเตือนมึงไว้นะ เมียกูไม่ใช่คนที่จะรังแกได้ง่ายๆนะ เขาเป็นคนดุมาก เมื่อคืน ตอนที่กูลุกไปฉี่ที่ห้องน้ำ กูฉี่ใส่ฝาชักโครกแค่สองสามหยด แม่สาวน้อยมาถึง ชี้หน้าระเบิดอารมณ์ใส่กู ดูใส่กู บอกว่าต่อไปถ้ามึงฉี่มึงต้องนั่งฉี่ กูเป็นลูกผู้ชายนะเว้ย ให้กูนั่งฉี่ ให้กูนั่งฉี่ ใช่ กูรู้ว่ามันจงใจมาหาเรื่องกู แต่กูทำอะไรไม่ได้ อาทิตย์ก่อน กูกลับไปเยี่ยมพ่อตาแม่ยายกับเขา แต่กูไม่ได้ซื้อของแพงๆไปฝาก ทำให้เขาต้องขายหน้าน้องสาว แล้วก็น้องเขยของเขา ใช่ น้องสาวมึงได้ผัวดี ได้ผัวรวย กูรู้ว่าต้องซื้อของฝากแพงๆไปฝากพ่อตาแม่ยาย แต่กูไม่มีเงิน ไม่มีเงิน ลูกกูต้องเรียนพิเศษ ค่าเทอม สามพัน บาท ยังขาดอยู่ หนึ่งพัน บาท กูต้องไปยืมมาจากเพื่อนร่วมงาน กูไม่กล้าบอกมัน กลัวว่ามันจะรู้ แล้วมันจะมาถามกูว่าเงินไปไหนหมด ทำไมไม่พอจ่าย กูอยากบอกมันว่า กูมีเงินเท่าไหร่ ไม่รู้เหรอ วันๆก็บ่นว่า ทำไมกูหาเงินได้ไม่พอใช้ ดูอย่างสามีคนอื่นแกสิ เดี๋ยวก็ซื้อบ้าน เดี๋ยวก็ซื้อรถ ซื้อกระเป๋าให้เมีย วันๆได้แต่ซื้อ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  กูจะเล่าอะไรให้มึงฟังนะ ว่ากูกับเมียกูรู้จักกันได้ยังไง เราสองคนมีคนแนะนำให้รู้จักกันเว้ย ตั้งแต่รู้จักกันจนกระทั่งถึงวันแต่งงาน เราใช้เวลาศึกษาดูใจกันแค่ปีเดียว ปีเดียวเราก็แต่งงานกันแล้ว เหตุผลง่ายนิดเดียว เพราะเรามีอะไรที่เหมือนกันมาก เราก็เลยตกลงแต่งงานกัน อีกอย่างเราสองคนต่างก็อายุจะสามสิบกันแล้ว ถ้าให้รอต่อไป ต่างคนก็ต่างขึ้นคานกันพอดี ถ้าคืนเป็นแบบนั้นต่อไป เราจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน มาพูดเรื่องงานกันหน่อยดีกว่า กูจากบ้าน ออกมาทำงานตั้งแต่อายุสิบแปด มาทำงานโรงงาน ไม่เคยกล้าไปทำงานสาย เลิกงาน ไม่เคยออกก่อนเวลา ทุกวันกูทำงานหนักอย่างกับควาย พอถึงสิ้นปีทีไร คนที่ได้ขึ้นเงินเดือน ได้เลื่อนตำแหน่ง ไม่เคยมีชื่อกูเลย ไม่เคยเลย ไม่เคยเลยสักครั้ง ไม่พอ กูยังโดนหัวหน้าที่มีอายุเด็กกว่ากู ชี้หน้าด่าอย่างกับทาสทุกวันด่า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  ไม่พอ กูกลับมาบ้าน ก็โดนเมียด่าต่อ ด่าได้ทุกเรื่อง รองเท้าถอดไม่เรียบร้อยก็โดนด่า ถุงเท้าไม่ถอดไว้ในรองเท้าก็โดนด่า กินข้าวช้าก็โดนด่า แม้กระทั่ง บีบยาสีฟัน ไม่บีบจากข้างล่างก็โดนด่า เวลาที่ลูกกูทำผิด กูก็โดนด่าไปด้วย กูพูดมาทั้งหมด มึงฟังรู้เรื่องบ้างไหมวะ ถ้านายฟังรู้เรื่อง ก็ส่งเสียงมาหน่อย ขอบใจมาก ขอบใจมึงมาก กูได้ระบายออกมา กูสบายใจขึ้นเยอะเลย ขอโทษนะเพื่อน ขอโทษ มึงรู้เรื่องมากเกินไปแล้ว
ดึกขนาดนี้ทำไมไม่นอน หนีไปอยู่ไหนวะ
มาแล้วครับ มาแล้วครับ